ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับและผู้กำลังติดตามทางร้านวิเชียรเชียงกงอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ของเราก็มีของแปลกเข้ามาอีกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นดัมอ่าซิ่งนะครับดัมรถอีแตนนะครับไทยทำนะครับรุ่นนี้ไทยทำนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมใกล้ๆเลยนะครับดัมหกล้ออีแตนนะครับ ไทยทำนะครับรุ่นไทยทำ นี่แหละครับสภาพของรถอีแตนนะครับหกล้ออีแตนดำนะครับ อ่ามาดูสภาพหัวกันก่อนนะครับด้านข้างด้านประตูตัวนี้ก็จะลงเป็นอ่า แอร์พิเศษนะครับแอร์ธรรมชาติแอร์พิเศษนะครับระบบประตู นี่ครับตัวนี้สีดำสีแดงนะครับระบบประตูไทยครับ มาดูช่วงหน้ากันก่อนนะครับ นี่ครับภายในนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นของอีซูหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยกดัมนะครับขึ้นลงนะครับ นี่ครับสภาพภายในตัวนี้รถคันนี้จะดับสวิตช์กุญแจเองเลยนะครับจะดับ สวิตช์กุญแจเลยนะครับตัวนี้ ครับสวิตช์กุญแจดับนะครับ นี่ครับสภาพภายในนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเผาหัว พวงมาลัยธรรมดานะครับพวงมาลัยธรรมดาตัวนี้ก็จะลงเป็นเกียร์สั้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถหกล้ออีแตนคันนี้นะครับ สภาพภายในไม่ผุนะครับเหล็กตัวนี้ไม่ผุ อ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ช่วงล่างอ่าของคานหน้าตัวนี้ก็จะเป็นของห้าน็อตร้อยสิบเรียบร้อยแล้วนะครับห้าน็อตของร้อยสิบน็อตร้อยใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้ารูขอบสิบหกนะครับ อ่าเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับยางหน้า ยางหน้าใช้ได้นะครับไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับตัวนี้ นี่แหละครับ ครับสภาพเครื่องแห้งกิ๊กเลยนะครับรถคันนี้ อ่านี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ น้ำมันโซล่านะครับ อ่าเหล็กคัสซีของอ่าอีแตนคันนี้ก็จะเป็นเหล็กคัสซีหน้าสีนะครับ เหล็กรางหน้าสีนะครับเหล็กคัสซีตัวนี้ รางหน้าสี อ่าเดี๋ยวมาดูดัมกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดัมสองตันนะครับยิงหน้านะครับดัมสองตันยิงหน้านะครับสำหรับพญาอีแตนคันนี้นะครับ พญาอีแตนนะครับรถคันนี้ ใครทำเองนะครับตัวนี้ ราคาก็ไม่แรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมอ่าเกียร์กันก่อนนะครับ เบิ่งนะ อ่าตัวนี้ก็จะลงเป็นเกียร์โตโยต้า สิบสี่ บี นะครับ เกียร์เป็นโตโยต้า สิบสี่ บี แต่เครื่องจะลงเป็นเครื่อง แปดสิบห้า นะครับ โตโยต้า แปดสิบห้า เป็นปั๊มคมนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปั๊มแถว ไม่ได้เผาหัวนะครับ เครื่องตัวนี้สตาร์ทชึ่งทีเดียวติดเลยนะครับ ไม่ได้เผาหัวครับ เครื่อง แปดสิบห้า ตัวนี้ อ่า นี่นะครับ มาดูหน้ากระซีนะครับ อ่า ที่เราคุยกันก่อนนะครับ นี่ครับคัสซีตัวนี้ อ่า มันจะลงเป็นหน้าสี่เหล็กรางหน้าสี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ อ่า วัดตัวนี้ดูนะครับ ถ้าวัดตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหกพอดีแหละครับนะครับ แต่จริงๆก็จะเป็นหน้าสี่นะครับ เหล็กรางตัวนี้ สภาพแหนบสวยกิ๊ก อ่าก็บอก
นี่แหละพอแล้ว
อ่า เดี๋ยวมาชมเสื้อเพลากันก่อนเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อเพลาหลังน็อตล้อห้าตัวนะครับ เสื้อเพลาร้อยสิบเลยนะครับ ยางกระทะเกียรห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ ยางกระทะหลังก็พอใช้ได้ครับ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับ อ่ะ มาเบิ่งพื้นดำเลย นี่ครับ พื้นดำตัวนี้ไม่มีรอยผุเลยนะครับ เพิ่งต่อมาใช้งานไม่ได้เยอะนะครับ ตัวนี้เจ้าของ นี่ครับ สภาพกระบะดำนะครับ เอาไปทำเป็นรถการเกษตรหรือว่าเอาไปขนอะไรได้หมดนะครับ รถพญาอีแตนคันนี้นะครับ นะครับ ถือว่าสวยมากครับ รถคันนี้ครับ ราคาไม่ถึงแสนนะครับ ราคาไม่ถึงแสน นี่นะครับ มาดูพื้นกระบะดำตัวนี้นะครับ พื้นสวยนะครับ ด้านข้างกระบะดำสวย นะครับ ถือว่าสวยครับพญาอีแตนใหญ่นะครับคันนี้ถือว่าสวยมาก โนเล่มนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ เน้นย้ำนะครับ รถคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ อ่ามาดูอีกด้านหนึ่งกันเลยครับ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ยางกระทะถือว่าสวยมากนะครับเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบ อ่าขอบสิบหกที่หาเราเมื่อกี้เนี่ย อ่าขอบสิบหกนะครับ ตัวนี้เรามีขอบสิบหกเรียบร้อยนะครับน็อตล้อห้าตัวนะครับ อ่านะครับ นะครับ สวยด้านนี้สวย นี่ครับคัสซีอีกด้านหนึ่งนะครับ มาดูด้านนอกกับด้านในนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้เหล็กราง เหล็กรางหน้าสีนะครับ ขึ้นอีกด้านหนึง ทางร้านของเราก็เปิดอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับพญาอีแตนนะครับหกล้อคันนี้นะครับ ไทยทำนะครับรุ่นไทยทำไทยประดิษฐ์นะครับพูดง่ายๆครับกระบอกดำแห้งกิ๊กเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลงเป็นแบตเตอรี่สองลูกนะครับ ไฟยี่สิบสี่แล้วนะครับตัวนี้ไฟยี่สิบสี่ มาดูเกียร์ด้านหนึ่งนะครับอ่าโตโยต้า สิบสี่ บี นะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นเกียร์ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ครับ ตัวนี้ลงเป็นเกียร์โตโยต้า สิบสี่ บี นี่ครับสภาพเครื่องนะครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับอ่ายางหน้าเหมือนกันนะครับเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกน็อตล้อห้าตัวนะครับยางหน้าสวยนะครับ เดี๋ยว อันนี้ครับ ด้านข้างนะครับ ทางร้านของเราเพิ่งซื้อซื้อเข้ามาใหม่ๆนะครับรถคันนี้ ซื้อเข้ามาใหม่ๆครับซื้อเข้ามาใหม่ๆ สนใจก็ติดต่อเลยนะครับเบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับ
เบาะทำเอง
บอให้เองป่ะ นี่ครับบ่อไทยทำนะครับบ่อไทยทำ พูดง่ายไทยทำก็ทำเองแหละครับ
เบาะใครทำหัวก็ใครทำ
อ่า นี่ครับ ระบบนะครับตัวยกดำนะครับ
ลงดำไป
เฮ้ยพอมึงเนี่ยน่ะ
สวยของพอเลย
เดี๋ยวยกเครื่องมาก่อนเปิดนี่เบิ่งก่อนนี่เพิ่นเบิ่งเครื่อง เปิดตรงนั้น นี่ครับมาดูสภาพเครื่องกันนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องของ Toyota บี ยู นะครับเครื่องแปดสิบห้าแรงนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มกลมนะครับไม่ใช่ปั๊มแถวนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ ไม่ได้เผาหัวนะครับเครื่องตัวนี้ไม่ได้เผาหัวสตาร์ท ติดเลยนะครับครั้งเดียวติดเลยนะครับ เอาลองสตาร์ทบ้างเลย หมุนออกเลย เร่งเลย เร่งรอบด้วยเนาะ อ๋อใช่ อ๋อ เรื่องพ่อไอเสียแล้วเรื่องมันอะไร
ลงดำเลย ใช่เข้าใจ
เรื่องอะไรวะ
ว่าปิดเครื่อง
โอ้
เสียงดังเลย
ไปนั่ง ไปนั่ง เอาเร่งเลยเร่งเลย
ถือว่าสมบูรณ์แบบนะคะ รถอีแตนคันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ ไฟตาออกนะคะ ระบบไฟโอเคนะคะ ผ่านด้วยค่ะ
นั่นเลยนะ ฮะ ขวาไม่เลย ลงแล้วก็ยกนี้ อ่ายกนี้
อ่ามาไปต้องลงมา บอกเลยเลย ลงมาไม่ต้องลงลงลงเลย ล็อกดำเลยวะ ล็อกดำเลย ไม่ต้องลงหรอกมาร้านเขาก็อยู่ นั่นเขาก็ได้นั่นก็ดี รู้ว่ารับมัน
ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามทางร้านวิเชียรเชียงกงด้วยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็จะไม่พลาดคลิปรถหกล้อหรือว่าเกี่ยวกับรถบัสอะไรเชียงกงต่างๆ กับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเรานะครับ ครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ